เล็กน้อยนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ เราก็จะหมักทิ้งไว้ ประมาณ 15 นาที
เข้าปากเลยครับ มาสวัสดีครับทุกคน พบกันอีกแล้วครับกับช่องแหนมห่อใหญ่ Channel ครับ ช่องแหนมห่อใหญ่ Channel พากินพาเที่ยวพาตัดต่อคลิปครับวันนี้ก็จะพากินนะครับ วันนี้จะพากินนะครับ ซึ่งเมนูวันนี้นะครับเป็นเมนูวันหยุด ผมก็ได้ซี่โครงหมูมาแล้วครับ ซึ่งจะทำเมนูนะครับ อบซี่โครงหมูนะครับ ใน กระทะไร้น้ำมันครับ ซึ่งเครื่องเทศนี้ บอกเลยจัดเต็มนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่า ทำยังไงครับ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วนะครับ น้ำจิ้มแจ่วน้ำมะขามนะครับ เปรี้ยวจี๊ดนิดๆหวานนิดหน่อยเลยครับ รสชาติเข้ากันมากเลยครับ แล้วก็ เติมด้วยนะครับ ตามด้วย ตำมะละกอครับ ตำส้มมะละกอ ซึ่งมะละกออยู่หน้าบ้านเลยนะครับมะนาวอยู่ในสวนครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ ขอไปเก็บมะละกอก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาทำเมนู ต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำกันเลยครับ ตามไปครับ
ผมก็จะเดินออกมายามเช้านะครับ วันนี้แดดจ้าหน่อยๆนะครับ เดินมาสอยมะละกอหน้าบ้านครับ สวนสาธารณะหน้าบ้าน ก็ได้มา1ลูกครับ เดี๋ยวเราก็มาล้างทำความสะอาดเบื้องต้นก่อนนะครับ ล้างพวกเศษดินนะครับ แล้วก็ยางที่ติดมานะครับ ทีนี้เราก็ได้มะละกอมาที่ครัวนะครับ แล้วก็มาล้างมือรอบนึงนะครับ สุขอนามัยนิดนึงครับ ก่อนที่เราจะใช้มือนะครับ ในการประกอบอาหารนะครับ แล้วก็มาล้างมะละกอซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาเตรียมการ ปอกเปลือกนะครับ ขูดเปลือกออกแล้วเราก็ จะมา สับมะละกอนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสับมะละกอแบบบ้านๆนะครับ ไม่ต้องใช้ที่ขูดมะละกอนะครับ ซึ่งผมไม่ชอบเท่าไหร่นะครับ ผมจะใช้วิธีการสับ แล้วก็ฝานนะครับ เพื่อให้เป็น ชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นชิ้น แบบ เป็นชิ้นใหญ่เล็กผสมกันนะครับ ถ้าไปขูดแล้วมันจะชิ้นเล็กนะครับ อ่อนนิ่มนะครับ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบ วันนี้ผมเลยใช้แบบสับแล้วก็มา ฝานนะครับ เป็นชิ้นเล็กใหญ่สลับกันไปมานะครับ อาจจะเลอะนะครับวันนี้ อย่าว่ากันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราได้มะละกอเราไปแช่เย็นไว้ เราก็มาเตรียม ซี่โครงต่อนะครับนำซี่โครงที่ซื้อมานะครับ จากซุปเปอร์มาร์เก็ตนะครับ ซื้อมานะครับ แล้วก็จะมา ล้างทำความสะอาดนะครับ โดยการ ล้างด้วยเกลือนะครับ ล้างเอาเศษเมือกกลิ่นคาวอะไรออกไปนะครับ
Okay.
ใช้วิธีล้างแบบนี้นะครับ ซี่โครงเราจะได้ไม่เหม็นคาวไม่เมือกนะครับ ก็ล้างสัก แป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยล้าง น้ำเปล่าออกนะครับ ก็จะได้ชิ้นซี่โครงนะครับมาแล้วก็สะเด็ดน้ำไว้นะครับ แล้วก็ ใช้ทิชชู่ซับนิดนึงนะครับให้แห้ง แล้วก็มาตัดเป็นชิ้นโดยกรรไกรนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมปรุงแล้วนะครับ เครื่องปรุงก็นี่เลยครับ เยอะแยะไปหมดนะครับวันนี้ เดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันเลยครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เรามาปรุงกันเลยนะครับ หนึ่งเลยนะครับที่เราจะต้องใส่นะครับ ผมก็จะใส่นี่เลยครับ เกลือครับ อันดับแรกครับ เกลือนะครับ แล้วก็ รสดีครับใส่ลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พริกป่นนะครับพริกผงนะครับ ใส่ลงไปชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับ ข้าวคั่วนะครับ สูตรนี้มีข้าวคั่วนะครับผม ข้าวคั่วแล้วนะครับเนี่ยมีซอสฝาเขียวภูเขาทองนะครับ หมักเนื้อเนี่ยพวกนี้ต้องขาดไม่ได้นะครับ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ซีอิ๊วขาวจัดลงไปจะใส่เยอะนะครับ เพราะว่าเรามีพวกเครื่องเทศเยอะนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลนะครับ นี่ครับพระเอกของเราก็ต้องมีน้ำมันหอยนะครับ จัดลงไปครับ ขาดไม่ได้เหมือนกันครับน้ำมันหอยนะครับ คลุกเคล้าไปเลยครับคลุกเคล้าให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาโขลกตัวพริกไทยดำต่อนะครับ พริกไทยดำนี้ทำให้มีรสชาติเผ็ดร้อนนะครับ ขาดไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดมีรากผักชีนะครับ ตำใส่ด้วยกันก็สุดยอดเหมือนกันนะครับ วันนี้ไม่มีนะครับ ก็เลยต้องใส่พริกไทยดำนะครับ คลุกเคล้าอีกนิดหน่อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ จะได้ มาโขลกกระเทียมต่อนะครับ ที่จริงโขลกกระเทียมไปพร้อมกันกับ ตัวพริกไทยเลยก็ได้นะครับตำพริกไทยเสร็จนะครับเอากระเทียมลงไปทีหลังนะครับ แล้วก็โขลกให้ละเอียดเข้ากัน อันนี้ผมโขลกต่อกันเลยนะครับโขลกกระเทียม วันนี้ได้กระเทียมจีนมานะครับโขลกให้ ละเอียดนิดนึงครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ เพื่อจะได้กระจายตัวดีๆนะครับ ใส่กระเทียมลงไปหมักเลยนะครับ คลุกเคล้านะครับ อย่าให้เหลือนะครับ อย่าให้เหลือติดครกติดสากนะครับ ใส่ไปให้หมดนะครับ คลุกเคล้าอีกเล็กน้อยนะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ เราก็จะหมักทิ้งไว้ ประมาณ 15 นาทีนะครับ ต่อไปเราก็จะนำซี่โครงนะครับ เข้าไปอบใน กระทะไร้น้ำมันนะครับ ซึ่งเราใช้กระดาษซับมันนะครับรอง หม้อนะครับ หรือรองกระทะนะครับ แล้วเราก็ นำซี่โครงที่หมักได้ที่แล้วนะครับ ลงไปวาง ให้หมดเลยนะครับ จะอบทีเดียวให้หมดเลยนะครับ นี่ครับวางไปให้หมด อย่าให้เหลือนะครับ แล้วเราก็นำเข้าเตาอบนะครับ ซึ่งวันนี้ครับ ไฟที่จะใช้อบนะครับ ก็อยู่ที่ 180 องศานะครับ วันนี้ผมตั้งไปที่ เวลานะครับ อยู่ที่ 15 นาทีนะครับ 15 นาทีที่จริงต้องประมาณสัก 20-25 นะครับ แต่ผมไม่ชอบมันแห้งครับ ก็เลยต้อง ตั้งไปแค่ 15 นาทีนะครับ ทีนี้เราก็มาเตรียม น้ำพริกนะครับ หรือว่าแจ่วนะครับ หั่นผักครับ มีหอม มีหอมชีนะครับ แล้วก็ ชีฝรั่งครับ หั่นไว้เรียบร้อยแล้วก็มาเตรียมน้ำมะขามสุกนะครับ ก็นำไปต้มนะครับเอาน้ำมะขามเปียกเอามะขามเปียกไปต้มนะครับ แต่ทีนี้ก็ไปพักน้ำมะขามเปียกไว้นะครับ ให้เย็นนะครับ เวลาก็ได้ที่พอดีครับ เปิดออกมา ครับแทนๆนะครับ ได้ซี่โครงอบนะครับ เรียบร้อยครับ นี่เราก็ คีบออกใส่จานไว้เลยนะครับ หน้าตาก็ประมาณนี้ครับ ไม่แห้งมากจนเกินไปนะครับ ผมชอบแบบนุ่มๆนะครับ สุกพอดีนะครับ ไม่แห้งเกินไป ตักใส่จานไว้เลยนะครับ นี่ครับหน้าตา มีพริกมีข้าวคั่วครับรสเด็ดแซ่บมากครับ แล้วก็ตัวกระดาษซับน้ำมันนะครับ ก็จะช่วยไม่ให้เศษ อะไรร่วงลงไปข้างล่างนะครับ จะได้เอามากิน เอามารับประทานจนหมดนะครับ เครื่องปรุงเครื่องเทศของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาทำน้ำพริกต่อเลยนะครับน้ำมะขามเย็นพอดีครับ ผักที่เราหั่นไว้นะครับ เราก็มาปรุงเป็นแจ่ว น้ำมะขามเปียกนะครับ พริกป่นลงไปครับ ต่อด้วยข้าวคั่วนะครับ ใส่ข้าวคั่วลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ผงชูรสครับนิดหน่อยนะครับ เพื่อความนัวนะครับ แล้วก็น้ำตาลครับ น้ำตาลก็ใส่ประมาณ 3-4 ช้อนชานะครับ แล้วก็นี่ครับ ทำให้เปรี้ยวเลยครับ น้ำมะขามเปียกนะครับ ต้มไว้เย็นแล้วนะ ย้ำนะครับว่าต้องเย็นแล้วนะครับ ถ้าไม่เย็นเดี๋ยวไปลวกผักนะครับ ผักสุกไม่อร่อยนะครับ แล้วก็น้ำปลาประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะครับ ตอนแรกว่าจะทำเป็นน้ำพริกแจ่วมะนาวนะครับ แต่เปลี่ยนใจมีมะขามเปียกพอดีครับ ก็เลยทำสูตรน้ำมะขามเปียกเลยครับ น้ำพริกแจ่วเสร็จแล้วเราก็มาตำส้มตำรอเลยครับ
Wow.
กระเทียมลงไปครับ พริกแห้งครับ นี่ครับ มีน้ำตาลครับ น้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็มีเกลือนิดหน่อยนะครับ เกลือนิดหน่อยวันนี้ผมใช้ปลาร้าเป็นน้ำปลาร้าปรุงสำเร็จรูปนะครับ แล้วเราก็ตำพริกนะครับ ไม่ต้องละเอียดมากนะครับ ให้พอเป็นฝักอยู่นะครับเดี๋ยวจะเผ็ดจนเกินไปนะครับ เติมน้ำปลาลงไปนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้าครับ ผงนัวไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าในน้ำปลาร้าเราปรุงสำเร็จรูปอยู่แล้วครับ แล้วก็ ใส่น้ำมะนาวนะครับ จะใส่มะนาวประมาณ1/4ของลูกนะครับ เราก็จะชิมไปปรุงไปนะครับบ่นไปด้วย <laughs> ไม่พอใจก็เติมโน่นนี่นั่นลงไปนะครับ จนกว่าจะได้รสชาติที่เราต้องการนะครับ แต่ต้องปรุงก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่เส้นมะละกอนะครับ ถ้าชอบรสชาตินี้ก็ค่อยใส่เส้นมะละกอลงไปครับ นี่ใส่เส้นมะละกอลงไปนะครับ แล้วก็จะตำคลุกเคล้านะครับ ให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับ ให้กระจาย ไปจนทั่วนะครับ แล้วเราก็จะมาใส่ใบผักชีฝรั่งนะครับ ซึ่งอันนี้ผมชอบมากนะครับ รสชาติแบบนี้แล้วก็มีกลิ่นหอมของผักชีฝรั่งนะครับ วันนี้ขาดมะเขือเทศนะครับ หน้าตาก็เลยอาจจะไม่ค่อยน่า รับประทานมากเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังพอ กินได้นะครับ วันนี้กินกับ ซี่โครงหมูอบนะครับ หรือ ทอดในกระทะไร้น้ำมันนะครับ ทุกอย่างพร้อมแล้วนะครับ เราก็มาเสิร์ฟกันเลยครับ มีส้มตำมีแจ่วนะครับ น้ำมะขามครับ นี่เลยครับจิ้ม ซี่โครง หมูนะครับ ที่อบแล้วลงน้ำจิ้มนะครับ
มาดูกันครับ เข้าปากแล้วนะครับ เนื้อหมูละลายครับ กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับ อร่อยครับ อีกชิ้นหนึ่งครับ นะครับขออีกชิ้นหนึ่ง ใช้มือเลยนะกันครับชิ้นนี้นะครับ ใช้มือนะครับอย่าว่ากันนะครับ ไม่ดราม่านะครับไม่ดราม่า นี่ แจ่ว จิ้มลงไป นี่เลย เข้าปากเลยครับ มา ขอตั้งกล้องนิ่งๆกันนะครับ มาครับมา เป็นซี่โครงที่อร่อยที่สุด เรามาทำกินดูนะครับ สูตร ซี่โครงหมูอบกระทะไร้น้ำมันนะครับแล้วก็น้ำพริกแจ่ว น้ำมะขามนะครับ อร่อย ยืนยัน ไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องแหนมห่อใหญ่ด้วยนะครับ วันนี้เมนู เช้านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ รอดูคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะมีเมนูอะไรต่อนะครับ เดี๋ยวข้างหน้าอาจจะทำเป็น ซี่โครงหมูอบ เป็นสูตร พริกไทยตะไคร้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ เดี๋ยวครั้งนี้ก็ไปแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ